จะลองฟื้นชะตาจากนางฟ้า ลงดิน จะพบเห็นหัวใจไปฉันจะตามไปทำให้เธอ
หากเป็นชะตากรรมนำพาวันหน้าเราคงจะได้เจอกันอีก ผมหันไปมองที่ท่ารถ ไม่มีวี่แววของรถสายคันที่ผมกลับขึ้นบ้านได้ อ้าวลุง ไม่กี่วินาที ผมละสายตาไป ทั้งลุงทั้งร้าน อันตรธานหายสิ้น ไม่เหลือร่องรอยใดกับการมีอยู่ของแกมาก่อนเลย นะผมไม่พยายามนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วกัน ไม่ต้องพยายามคิดถึงคำอธิบายอะไร ผมรีบกลับนะน่าจะดีกว่าเดี๋ยวเจออะไรแปลกๆมากกว่านี้ กว่าผมจะกลับมาถึงบ้านก็ปาไป3 ทุ่มกว่าแล้ว ไฟของห้องก็ยังคงเปิดสว่างไว้ หันไปมอง ในที่น่าจะเป็นโทรทัศน์ ฟ้าซ่อมเสร็จแล้วนะคะ เสียงของฟ้าดังขึ้นด้านหลังของผม ฟ้าปรากฏตัวขึ้นในชุดเครื่องแบบประจำตัวของเธอ ก็ดีแล้วนี่วันหลังอย่าทำพังอีกล่ะ บู ฟ้าไม่ได้ทำพังนะ งั้นเรียกว่าอะไรล่ะ ฟ้าก็แค่รื้อดูส่วนประกอบข้างในมันเอง และประกอบมันเข้า มันก็ไม่เหมือนเดิม แต่ในที่สุดฟ้าก็ประกอบมันทำงานได้เหมือนเดิมแล้วนะ แต่ก่อนหน้านั้นมันก็เสียใช่ไหมล่ะ คนเราเนี่ยไม่ว่าใครก็เคยทำผิดทั้งนั้น ในเมื่อทำผิดแล้วต้องรู้จักยอมรับผิด ฟ้าขอโทษค่ะ เนี่ย ง่ายกว่าถ้าฟ้าพยายามหาทางแก้ตัวอีกนะ ไหนดูสิฟ้าซ่อมเสร็จแล้วจริงๆหรือเปล่า บู ผมเดินไปเปิดทีวี สำหรับรายงานข่าววันนี้ อันดับเพลงยอดนิยม พี่ช้าพี่ชาย ผมเปลี่ยนช่องไปเลยจนกว่าแน่ใจว่าทีวีจะปกติทุกอย่าง เรียบร้อยใช่ไหม ก็เรียบร้อยดี วันหลังจะทำอะไรบอกพี่ก่อนนะ ค่ะ นะฟ้าอารมณ์ดีเหมือนเดิม ในตอนนั้นผมก็รู้สึกหิวข้าวหน่อยๆแล้ว ฟ้าทานอะไรบ้างหรือยัง นะไม่จำเป็นหรอกนะ ไม่จำเป็นหรอกค่ะนะว่าแต่พี่ปาด ถามแบบนี้เราของหิวละสิ ผมพยักหน้า งั้นรอสักพักนะเดี๋ยวหาอะไรให้ทานเอง รู้เลย รู้เลย ฟ้าตรงที่ห้องครัวหยิบกระทะ เอาไข่มาจากตู้เย็น นั่นไง ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวอย่างแน่นอน ดีกว่าทำกินเองแล้วคะผมคิดในใจ ที่จริงผมเองก็ไม่ได้รู้สึกว่า การที่ฟ้ามาอยู่ที่บ้านของผมเป็นเรื่องเลวร้ายมากนัก อย่างน้อยๆก็เหมือนว่าคนช่วยดูแลงานบ้านให้ ชำเลืองมองดูฟ้าแล้วทำอาหารท่าทางยิ้มแย้ม แล้วอดคิดในใจเองไม่ได้ว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีฟ้าแล้วบ้านคงจะเงียบเหงาพิลึก ผมกับพ่อแม่ คงต้องกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ พ่อกับแม่ผมอย่างนั้นเหรอ จะว่าไปหลายวันนี้ผมแทบไม่สิ หลายวันก่อนผมไม่เห็นพวกท่านเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ หรือว่า ผมจะไม่มีพ่อแม่เป็นไปไม่ได้วะ แต่ว่าความทรงจำของผม มันบอกว่าพวกท่านยังอยู่นี่นะ ความทรงจำไม่เคยโกหก เว้นแต่มีใครไปเปลี่ยนมัน ระหว่างผม กำลังคิดอยู่นั้นเอง ฟ้าก็เดินถือข้าวมาจานหนึ่งระหว่างตรงที่หน้าผม เสร็จแล้วค่ะ รับข้าวไข่แดงหนึ่งจาน นะกินมันโดยไม่รีรอด้วยความหิว ว่าแต่วันนี้พี่ป่าไปไหนมาหรอ ผมแทบสำลักข้าว และใช้มือทุบๆแถวหน้าอก ออกไปเดินเล่นข้างนอกมาแล้วทำไมล่ะ เดินจนมืดเลยนี่นะ ทำไมอ่ะ ก็วันนี้พี่ปาดเรียนตอน9 โมงเช้าไม่ใช่เหรอ
มีคนจะอ้อน
โดดเรียนแป๊บหนึ่งนะ โอเคเมื่อกี้น้องทักนะครับผม มาอีกละไม่หยุดไม่หย่อนน้องผมเนี่ย มันเมาเหล้าอยู่นะฮะ <laughs> น้องผมกับน้องเกมนี่คือคนละขั้วกันนะครับ ทุกๆ1 ชั่วโมงก็ต้องมาทักแบบเมาเมา โดดเรียน ก็มัน ฟ้าจะพ้องคุณพ่อแม่ด้วยว่าพี่ปาดโดดเรียน ฟ้าพูดประโยคนี้ทำให้ผมคิดอะไรบางอย่างได้ ถ้าพี่มีพ่อกับแม่ให้ ฟ้า ฟ้องแล้วก็นะ พี่ปาด ทำไมพี่พูดแบบแปลกๆแบบนั้นล่ะ ไอ้ผลชะงักเลยฟ้าเปลี่ยนอารมณ์ทันที ที่แปลกแต่มาฟ้าต่างหากล่ะทั้งที่ฟ้าไม่ใช่คนในครอบครัวแท้ๆแต่กลับพูดเหมือนกับ อยู่ด้วยกันมานานแล้ว น้ำเสียงของฟ้าดูอ่อนโยนมากกว่าปกติ ในนามของระบบชะตากรรมฟ้าต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะจำเป็นต้องดัดแปลง ทั้งที่พี่ปาดและคนรอบข้างทั้งหมด รวมมาถึงตัวฟ้าเอง ให้รับกับการปลูกถ่ายความทรงจำเทียมของระบบ เพื่อภารกิจแทรกซึมอย่างสมบูรณ์แบบ และไม่เป็นการรบกวนอะไรต่อชีวิตปกติของพี่ปาดเอง ชีวิตปกติที่มีเจ้าตัวกลมๆประหลาดตามลำควานนี่นะ นั่นคือข้อผิดพลาดเดียวที่ทำให้ทุกอย่างนะคำนวณยุ่งเหยิงไปทั้งหมด ปีศาจในรูปแบบเมตาฟอร์มสำหรับต่อสู้ ปีศาจเจ้าลูกบอลนั่นนะ แม่นแล้วนะจากบันทึกล่าสุดพาพบว่ามันกำลังจะใกล้ค้นพบบ้านหลังนี้ทุกทีแล้ว ฟ้าได้พูดเสียงน้ำเสียงกดดันเจ้าตัวนั้นน่ากลัวขนาดนั้นเชียวเหรอ จะว่าไปแล้วผมก็เกือบโดนฟ้าดึงออกมาจากนอกเรื่องแล้วตกลงเกิดขึ้นอะไรกับพ่อกับแม่แล้วนะ คุณพ่อกับแม่ไปต่างจังหวัดอ๋อ จะกลับมาอีกประมาณ1 เดือน ซึ่งฟ้าก็จะเสร็จภารกิจพอดี ไม่มีอะไรต้องห่วง พี่อย่าวิตกไป อย่างนั้นก็ฟังดูลงตัวเสียจริงเกินไป ทั้งเรื่องของฟ้าแล้วก็พ่อแม่ด้วย ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวเก็บจานนะฟ้าเดินมาหยิบจานบนโต๊ะอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหันหน้ากลับไปยังครัว ผมได้ยินเสียงฟ้าฮัมเพลงเบาๆ แม้จะรู้ว่านางฟ้านี่ร้องเพลงเป็นด้วย ผมคิดว่า ถามฟ้าดูเรื่องเพลงนี้ ฟ้า พี่มีจะถามอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ฟ้าทำเพลงอะไรหรอ ทำไมหรอ พี่แค่แปลกใจ ฟ้าร้องเพลงเป็นด้วย อ๋อ ฟ้าจำจากในทีวี ฟ้าเห็นผู้หญิงตอนในทีวี ตอนล้างจานเขาทำเสียงแบบนี้ ทำเพลงให้ดังพอเราได้ยิน ฟ้าเลยทำดูบ้าง เมื่อก่อนไม่เห็นเคยทำ ในความทรงจำของพี่ปาดไม่มีเรื่องแบบนี้อยู่เลย ฟ้าว่าถ้ามีอะไรอีก เดี๋ยวถามวันพรุ่งนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวล้างจานเสร็จแล้วฟ้ายังมีงานอย่างอื่นให้ทำอีก นั่นเขาจำมาจากในทีวีอย่างนั้นเหรอ พูดอะไรกัน ความจำของพี่ ผู้หญิงต้องทำแบบนี้นี่นา เหลือบมองในนาฬิกาที่ผิวหนะผนัง นี่มัน5 ทุ่มละ ไปนอนดีกว่า อ่ะ ห้องนอนอันแสนสงบนะผมเดินทางไปที่หัวเตียงและหยิบนาฬิกาปลุก เอาละพรุ่งนี้เป็นเรื่องกี่โมงกันนะ นึกไปพลาง หมุนตั้งเวลาไปพลาง คาบแรกบ่าย 3ถ้าแบบนั้นแล้วก็ ตั้งไว้สักเที่ยงดีกว่า เรียบร้อย เอนตัวลง <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มึงนอนตอนนี้มึงต่อตื่นเที่ยงได้ไงวะ ผมเนี่ยว่าหกถ้านอน2 3 4 ทุ่มเนี่ย6 โมงเช้าก็นอนไม่หลับแล้วอ่ะตื่นยังไงก็ต้องตื่นนะ เอาละครับผมวันที่7มิถุนา เช้าวันใหม่ไม่สิเที่ยงวันใหม่ต่างหากล่ะ ผมลุกขึ้นมาอย่างเกลียดคร้านบิดขี้เกียจ ลุกขึ้นจากเตียง ตาแป๊กพี่คะ ฟ้าพูดเรียกผม กอกกอก ตื่นได้แล้วโว้ย พอไม่ต้องเคาะแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วเอ๊ะ ถ้างั้นฟ้าไปลงข้างล่างก่อนนะ ฟ้าเดินลงอย่างบันไดอย่างรวดเร็ว ผมเดินไปห้องน้ำเพื่ออาบน้ำ จากนั้นตู้เสื้อผ้า ใส่เสื้อนักศึกษา เรียบร้อย หยิบหนังสือเรียนหวังว่าวันนี้มึงจะไปเรียน แดก <laughs> เดินมาในครัวครับ เดี๋ยวพี่ทานอะไรเสร็จแล้วเอาวางไว้ที่ล้างเลยนะ ไว้ล้างที่เดียวตอนเย็น ฟ้าบอกกับผมนะฮะก่อนที่เธอจะไปที่โซฟาแล้วเปิดทีวีดู ผมเดินตรงไปที่โต๊ะกับข้าวและจัดการกับมื้ออาหารมื้อแรกทันที ตื่นเที่ยง หลับ4 ทุ่มตื่นเที่ยงนอน8 ชั่วโมงเลยนะไม่ใช่ดิ10 ชั่วโมงเลยนะโอ้โหฮะโคตรโหด ข้าวไข่ดาวรสชาติเดิมๆถ้าผมยังจะหวังพึ่งฝีมือของฟ้าอีกอาทิตย์นี้ผมต้องขาดสารอาหารตายแน่ๆฮะกลับไปที่ออกไปที่มหาลัยเลยดีกว่าฟ้า ปิดทีวีออกพี่จะออกไปเรียนแล้ว ขออีก10 นาทีได้ไหมอ่ะงั้นพี่ตามพี่ไปทีหลังนะ ได้เลย ฟ้าไม่ยอมละสายตาจากจอทีวีแม้แต่วินาทีเดียว ช่างเถอะผมรีบไปมหาลัยดีกว่า เพียงแค่1 ชั่วโมงผมก็ถึงหน้ามหาลัยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2ยังมีเวลาอีก1 ชั่วโมงให้ผมเดินเที่ยวเล่น ก่อนข้าจะเพิ่มกัลยามา ไหนดูซิว่านั่นเป็นไผกัน ไหนสิท่านก็มีโอกาสเจอนายแบบ2 ต่อ 2แบบนี้สักทีหนึ่ง กัลยา พูดแปลกๆแฮะ ชวนผมไปเดทอย่างนั้นเหรอ เข้าใจกวนดีนะ ทำไมอ่ะ ไม่พอใจอะไรหรือไง ฉันจะนับถึง3ขอโทษครับ นายเลิกกวนตอนคนอื่นมีธุระได้ไหมมันจะดีมากๆเลย เอ๊ะคุณปาด สวัสดีครับพี่มิตตี้ พี่มิตตี้ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอจ้าปาด เอาเพื่อนผมครับกัลยา ไอ้บ้านี่ ผมโดนกัลยาชกเข้าที่ท้อง จุกใช่เล่นแฮะ ไม่ตามไปง้อเขาสักหน่อยเหรอ ไม่เป็นไรครับทิ้งอย่างนั้นไว้เถอะเดี๋ยวก็หายโกรธเองแหละ กัลยาโมโหอะไรกับผมอีกนะ ผมนึกสงสัยอยู่ในใจ แต่พี่สาวว่าท่าทางดูเขาโกรธมากเลยนะ ก็เป็นแบบนี้แหละครับผมพักนี้ทะเลาะกันบ่อยๆ จริงๆนะ แม่นแล้วครับ ค่อยยังชั่ว พี่สาวนึกว่าปาดจะทะเลาะกับแฟน จะทำให้ทะเลาะกับแฟนแล้วซะอีก นั่นไม่ใช่แฟนครับ ผมกับยายนั่นก็ทะเลาะกันแบบนี้เป็นประจำครับ ทำไมถึงลนลามแบบนี้กันนะ ผมก้มลงไปที่นาฬิกาข้อมือตอนนี้เหลือเวลาอีก15 นาที พี่ครับ ผมขอตัวไปเรียนก่อนนะครับว่า โชคดีนะจ๊ะ มาถึงห้องเรียนก่อนเวลาเรา5 นาที ดูเหมือนว่าผู้ที่เรียนคาบออกไปแล้วออกไปหมดแล้ว ผมกลัวสายตามองรอบๆห้อง นักศึกษาเรา 4-5 คนจับกลุ่มคุยกัน วิชานี้ไม่มีเพื่อนของผมลงเลยแม้แต่คนเดียว เอาจริงๆแล้วผมใช้เวลาในช่วงปีแรกไปกับการทำงานส่วนตัว ก็เลยเรียนไม่ค่อยจะทันในเพื่อนคนอื่นเขา เป็นสาเหตุ หนึ่งที่ทำให้พอขึ้นปี2กันหมดแล้วก็ไม่ได้เจอกับใครอีก แม้แต่กัลยาเพื่อนสนิทผมด้วย นะที่ได้มาเจอกันตั้งแต่อนุบาล ระยะนี้เธอดูแปลกมากขึ้น ทำอะไรก็เหมือนรีบร้อนตลอดเวลา เจอหน้าก็หงุดหงิดโมโหอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวขอเซฟก่อนนะ ผมจะหงุดหงิดนะโมโหอะไรอยู่ก็ไม่รู้เอาละดูเหมือนอาจารย์จะมาแล้วผมหยิบเอาสมุดออกมาจากกระเป๋าและรอฟังคำบรรยาย และแล้วคาบเรียนก็จบลงด้วยดี ทันทีที่อาจารย์เดินออกไปนอกประตูผมก็ลุกขึ้นมาออกจากห้อง ฟ้าพี่ จู่ๆฟ้าก็ปรากฏมาต่อหน้าผมเป็นอะไรไปน่ะ พี่เนี่ยใจร้ายที่สุดเลยใจร้ายอะไรเหรอ นะทิ้งฟ้าไว้คนเดียวแบบนั้นมัน ทิ้งฟ้าไว้ คนที่ออกจากบ้านน่ะ พี่ออกไปโดยที่ไม่รอฟ้าเลย ถ้าจำไม่ผิดตอนก่อนออกจากบ้านผมได้บอกฟ้าว่าจะออกไปแล้วนี่ ฟ้าพี่ก็เลือกฟ้าแล้วนะ แต่ฟ้าขอดูทีวีสักพักไม่ใช่เหรอ แล้วพี่ก็บอกฟ้าว่าไปก่อนแล้วนี่ บูตอนนั้นดูทีวีอยู่นี่ ฟ้าดูจบพี่ก็ออกไปแล้วเอาล่ะเดี๋ยวให้พี่ขอโทษยังไงล่ะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ฟ้าก็อยากจะให้พี่ปาดระวังตัวหน่อย ฟ้าเปลี่ยนอารมณ์อย่างรวดเร็วระยะนี้ปีศาจนะตามกลิ่นเรามาเข้าใกล้ทุกทีแล้วแต่ว่าฟ้า ก็จัดการมันได้นี่ พี่ถนัดเลย ฟ้าก็ได้แค่ไล่มันและเบี่ยงเบนความสนใจของมันให้ไปจากที่อยู่ของเรา แต่นั่นเป็นเพียงแค่แผนการชั่วคราวเท่านั้นเอง นะแต่ว่าฟ้าก็ไม่ได้เป็น นะ ฟ้าว่าที่นี่คุยไม่ค่อยสะดวกเอาไว้กลับบ้านแล้วค่อยคุยดีกว่า ฟ้าเบรกผม นะเพราะว่าผมกำลังจะเผลอพูดออกไปว่าเธอเป็นอะไร เอาเถอะนะฮะผมเองก็รู้สึกเหมือนว่ายืนคุยกันนี้ถ้าแบบนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกนัก ผมเดินตามฟ้ามาเรื่อยๆโดยไม่พูดอะไรอีกจนกระทั่งถึงในซอย ทุกทีที่พี่ เห็นฟ้าจัดการกับมันได้นี่นา นั่นเป็นแค่การจู่โจมที่เผลอน่ะ ฟ้าเผชิญหน้าตรงๆจริงๆฟ้าเองก็ไม่แน่ใจว่าจะจัดการได้หรือไม่ แต่ฟ้าก็เป็นนางฟ้านา เป็นนางฟ้าซ่อมบำรุง มีหน้าที่คอยดูแลรักษาระบบชะตากรรมทุกอย่างที่อยู่บนโลก และมีความสามารถในการต่อสู้ป้องกันตัวเองแค่ในระดับหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกปีศาจก็ได้เปรียบนางฟ้า กันเห็นเลยละสิ ไม่เชิงหรอก ปกติแล้วการต่อสู้กับปีศาจมันเป็นงานของนางฟ้าสงคราม แล้วทำไมฟ้าไม่เรียกนางฟ้าสงครามอะไรมาช่วยล่ะ พี่ป่าคิดว่าฟ้าไม่สามารถปกป้องพี่ได้หรอคะ เอาไงดี ไม่ว่ายังไงฟ้าก็ไม่สามารถปกป้อง นี่ครับเลือกข้อนี้แล้วกันครับผมฟ้าบอกว่าพี่ฟ้าสู้ปีศาจอะไรได้ไม่ได้ไม่ใช่หรอ เออ ฟ้าแค่ไม่อยากจะเสี่ยงเท่านั้นเอง ผมพอเข้าใจฟ้านิดหน่อยแล้วครับนะฮะลึกๆแล้วเธอเองก็รู้สึกว่าการปกป้องผมมันเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากสำหรับเธอ ไม่ว่ายังไงตอนนี้ฟ้าคิดว่าเราควรไปที่จากที่นี่ก่อน ก่อนอะไรละลี่ มาละ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ว่าไงลิในที่สุดก็เจอแล้ว เจ้าตัวกลมๆสีชมพูปรากฏตัวขึ้นท่าทางก้าวร้าวมากกว่าเดิม วันนี้นะฉันจัดการแกไปให้พี่ใหญ่ให้ได้เลย ระหว่างนั้นเองผมก็ได้สังเกตเห็นเสื้อผ้าที่มันใส่ค่อยๆเปลี่ยนไป พี่คะหนีไปเร็วฟ้าตะโกนบอกผมแบบนั้น ไม่มีทางหรอกลี ถุงมือระดับ รี เจ้าตัวสีชมพูนั้นกระโจนใส่ฟ้าทันที งำ รี ปล่อยปล่อยปล่อย รี ฟ้าใช้หัวโขกเตะและถีบเจ้าตัวสีชมพูนั่น ทุกครั้งที่มันโดนเตะและถีบออก นะมันจะเหมือนสปริงแล้วเด้งกลับมาที่แขนฟ้าอยู่เสมอ นะให้พี่ช่วยหรือเปล่า ผมยืนห่างๆแล้วตะโกนบอกฟ้า ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยปล่อยปล่อยนะ ต้องหาจังหวะใช้ถุงมือ รี การต่อสู้ของฟ้ากับเจ้าตัวสีชมพูนั้นทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามผมก็รู้สึกเหมือนผมกำลังทะเลาะกับสุนัขมากกว่าเหมือนกับนางฟ้าสู้กับปีศาจ ย่ะ นี่ใช้ถุงมือไม่ได้ละเซ่ ดูเหมือนเจ้าปีศาจนั้นจะรู้จุดอ่อนของฟ้าแล้ว เอาละ นะเอาละตัดสินสักที ห้ามไม่ตายรี ผมเห็นเจ้าตัวประหลาดนั้นพุ่งกระแทกเข้ามาที่บริเวณท้องของฟ้าอย่างรวดเร็วสีหน้าของฟ้าเดาว่าเธอคงรู้สึกเจ็บปวดมากนะทรุดลงนะนอนกับพื้นอย่างทันที เป็นยังไงล่ะเร่เจ้าตัวประหลาดนั้นเหยียบบนหัวของฟ้าด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิใจ ฮ่าฮ่าฮ่าเร่ มันหัวเราะอย่างสะใจผมจะทำไงดี ลองสู้มันเพื่อฟ้า ถึงแม้ว่าฟ้าจะเคยสั่งให้ผมหนีไปซะแต่ว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ฟ้าคง ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วผมก้มลงหยิบก้อนหินที่หนึ่งที่พื้นมาเขวี้ยงใส่เจ้าตัวประหลาดนั่น ผลัก กล้ามั่งนะที่ทำชั่วร้ายชั่วช้าแบบนี้นะนี่ เจ้าตัวประหลาดพุ่งกระแทกผมอย่างรุนแรงและถอยห่างไปจากฟ้าคนนั้นซะ แง่แซะ เดิมทีข้าก็ไม่ได้มีธุระอะไรกับมันนี่หรอ ผมยกแขนตั้งขึ้นกาดป้องกันตัวเองไว้ ถ้าห่างแบบนั้นแกจะคิดจะสู้อย่างนั้นหรอ ก็มาเลย ข้าจะแสดงเห็นเองว่าความแตกต่างของพลังมันเป็นยังไงเรานี้ ผลัก เจ้าตัวประหลาดพุ่งกระแทกผมอย่างรวดเร็วทำให้รู้สึกมึนออกไปเลยการโจมตีสองครั้งติดๆของมัน โดนเข้าไปแค่นี้แล้วเขาอ่อนนะลิ ถ้าเขาอ่อนแบบนี้จะช่วย ใครช่วยสงเคราะห์ให้แล้วกันนะลิ สิ่งที่ผมได้รับรู้ในตอนนี้มีเพียงแค่ความเจ็บปวด ทุกอย่างรอบตัวผมก็ค่อยมืดลง สติของผมเลือนลางลงทุกทีในที่สุดผมก็หมดสติไป อ้าว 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 จบเหรอ อ๋อ มันปลดหมดเอ็กต้านี่ไงฮะ อ้าว จบแล้วเหรอ อ้าว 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 หรือว่าจะกำลังมัน bad ending วะ คนนี้ก็จะเป็นการเริ่มเกมป่ะ ข้ามบทดำไปเลย อ้าว อันนี้ก็เล่นแล้วนี่ อ้าว ท่านผู้ชมครับ ยังไงครับเนี่ย จบไปเฉยเลยอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่แล้วล่ะ มันดูแปลกๆ ผมว่าผมกด choice ผิดแล้วก็มันก็ bad end มากกว่าป่ะ หรือมันจบแค่นี้ป่ะ ผมว่า choice มันไม่น่าส่งผลอะไรขนาดนั้น เพราะว่า choice มันเลือกแบบแทบจะตายตัวเลยนะ แทบจะตายตัวเลยนะไอ้ choice เนี่ย ลองโหลดก่อนเนาะ โหลดแล้วก็ skip ไปเลยครับ ลองในจุดที่มันมีให้ choice ให้เลือกนะครับผม น่าจะเป็นเพราะ choice จริงๆแหละนะ นะ กินนมรอก่อน ไม่ว่ายังไงฟ้าก็ปกป้องผม ว่ายังไงฟ้าก็ปกป้องผมได้ ลอง ข้อหนึ่งอะ ผมไม่อยากให้ฟ้าได้รับบาดเจ็บ ทำไมล่ะคะ ไม่อยากให้น้องสาวต้องได้รับบาดเจ็บ ไม่อยากเห็นใครต้องเดือดร้อนเพราะตัวผม ขอเลือกข้อหนึ่งครับผม ไม่อยากให้ฟ้าต้องได้รับบาดเจ็บครับผม เพราะฟ้าเป็นน้องสาวของพี่ละสิ ฟ้าเป็นน้องสาวของพี่ แบบนี้นี่เอง ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถึงฟ้าจะถูกทำลาย ไป ก็ไม่อาจจะฟื้นตัวได้ขึ้นอีก อ้าว ก็จะมีนางฟ้าซ่อมบำรุงคนอื่นมาเป็นหน้าที่ให้เอง ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วพูดกับเธอ ว่ายังไง ตอนนี้คิดออกจากที่นี่ก่อน แล้วก็ไฟกันใช่ไหม ต่อไปก็เป็นฉากต่อสู้นะ เจ้าตัวลิมันก็มาเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วฟ้าก็จะสู้กัน หรือว่าจะแบบต้องไปเล่นต่อที่ Re-Angel วะ จะมีเกมที่ชื่อว่า Re-Angel นะครับผมเป็นภาคต่อนะ วิ่งตามที่ฟ้าสั่งเอาไว้ ลองช้อยนี้แล้วกันครับผม หนีไป อย่าให้ฟ้าต้องเสียศูนย์เปล่า ผมตัดสินใจวิ่งหนีออกไป วิ่งหนีไปถึงหน้าบ้านทว่า ไม่ปล่อยให้หนีหรอกกริเจ้าตัวกลมนั่นบินรอบตัวผม ว่ายังไงผมก็ก้าวเท้าไปทางไหนไม่ได้ นะและดักทางไว้ตลอด อย่าขัดขืนให้มากกว่านี้เลยนี้ ผมพยายามหนี เจ้าตัวกลมๆนั้นกระแทกผมลงที่พื้น ยอมเสียด้วยดีจะได้ไม่เจ็บตัวนี้ มาคงมาได้เท่านี้สินะ เจ้าตัวประหลาดเข้าใกล้ผมอย่างช้าๆ ทุกอย่างมันจบลงแล้ว ปะวงแหวนรับคำสั่ง นี่ ผมลุกขึ้นและกางมือ มาทางเจ้าตัวประหลาดนั่น ใช้หมกฉุกเฉิน มีการชาร์จพลังด้วย อย่าบอกนะว่าแกจะนี่ ยิงได้ ลูกพลังงานแสบตาลำแสงพุ่งตรงมาเมื่อตรงฟ้าเขาอย่างปีศาจอย่างจริงจัง นี่ เอ้ยแมวก็จะมาด้วย เดี๋ยวก่อนแมวมันบังจอนะ เสียงของมันร้องตะโกนดังลั่นและเงียบหายไป เป็นเพ่อช้อยจริงๆด้วยครับผม เมื่อกี้ผมกดแบทเอ็นฮะ ที่แน่ แมวมันหกใส่นมฮะ นมแบบกระจายเต็มหน้าคอม แป๊บเช็คแป๊บเช็ดแป๊บ โอเคอ่ะต่อเพียงชั่วพริบตาเบื้องนั้น ผมก็ได้เห็นซอยโล่งๆเงียบๆ รอบมีไฟไหม้และเสากำแพง ฟ้าเอ่ยขึ้นสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ด้านหน้านั้นท่ามกลางมีรอยไหม้และซากอิฐปรากฏร่างของหญิงคนหนึ่งที่มองหมดสติอยู่เสี้ยววินาทีนั้น ผมได้รู้เลยว่าระบบชะตากรรม ได้บรรลุถึงประสงค์ครั้งที่สองของมันแล้ว